เร็วใครตามป๊าป๊ามาเร็ว
ก็ดีนะคะเนี่ย วันนี้อากาศดี
ดีไม่ร้อน
อร่อยไหมลูก
อันนี้ของเจ้นะ
อร่อยไหมลูก
แล้วก็มีแอป
ร้านนี้ขายอะไรบ้างคะเนี่ย
ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาที่ Wheelie Cafe and Shop นะคะ อันนี้อยู่ที่หัวหิน แล้วก็มีที่เล่นเด็กด้วย มีสนามรถจักรยานขาไถนะ แล้วก็มีที่นั่งชิลๆ พ่อแม่นั่งชิลๆนะคะ แล้วก็มีจักรยานให้เด็กเช่า แล้วก็ปั่นเล่นได้ ข้างในมีคาเฟ่ขนมด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมของเล่นเด็ก วันนี้ฝนเพิ่งตกนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ไปดูกัน เด็กๆ สนุกไหมคะ อ่ะ ถ่ายให้ดูสิ อ่ะ พี่เมลิซ่าถ่ายให้ดูสิคะ
ไปเลย
อ่ะ ลงไปเลย โอ้โห
อร่อย
โอ้โห สัญญาขี่มั้งไหมลูก
เอาเอาแค่ตรงนี้ไม่ล้มก่อนไป
อ่ะ ลองถ่ายไปถ่ายมา
เนี่ยให้ตามตรงนี้ไม่ล้มนี่น่าจะแข็งไปไปเร็วใครตามป๊าป๊ามาเร็วตามป๊าป๊ามาเร็วอ่ะพัดไปแล้วแต่หัวใส่ลุงสิแต่หัวใส่ลุงแล้วแต่หัวใส่ลุงใส่ลุงใส่หรอไปเลยครับลงเอ้าขึ้นได้ป่ะแล้วบอกที่ชุบอีกอ่ะ
ไม่ใช่
เอาพัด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 กับ
ยาปากกระเป๋า ยังยิงยาปากกระเป๋า
อันนี้เจ้าบ้านนะคะ มาเล่นด้วยกับเจเจกับน้องพัดนะคะ เล่นบันไดงู
เกือบโดนหัวสองช่องอ่ะ
อุ้ย อ่า โอ้โห
อ๋อสองขึ้นบันไดเลยอ่ะ
ถ้าเป็นงูต้องลงไปอ่ะ
อ่ะเจเจ
ถ้าเป็น
อ่า
เลย
บันไดขึ้นไป
สี่
ก็ดีนะคะเนี่ย วันนี้อากาศดี
ดีไม่ร้อน
ตรงนี้พัด
ดีมีคนเล่นด้วย
ใช่ มีเจ้าบ้านมาคอยเล่นด้วยนะ โอเคเลย
หนึ่งสองสามโอเคตาเรา
ใช่น่าจะกินโอ้
แล้วเด็กก็เสร็จไปกับไอติมนะคะ
อันนี้เหมือนกันเลยสตรอเบอรี่
อร่อยไหมลูก
อันนี้ของเจ้นะ
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับ
เยี่ยมเลยเหรอ
ยัมมี่
โฮมเมดเลยใช่ไหม
ยัมมี่ยัมมี่
แล้วก็มีแอป
ร้านนี้ขายอะไรบ้างคะเนี่ย
ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยครับ
โอ้ให้ฟรีเลยเหรอคะ
ฟรีครับฟรีใช่แล้วค่ะฟรี
ขายอะไรบ้างคะเนี่ย
มีพีชมีมะนาว แอปเปิ้ลมีสตรอเบอรี่และมี orange ส้ม
เขาจะหยิบอะไรให้
แล้วก็
โอ
เขาจะหยิบอันนี้ให้มามี
มีเมลอน
โอเคจุ๊บปะจุ๊บเหรอ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเจ๊แถมเป็นของแถมทีหลังนะ
อู้มีของแถมด้วยอ่ะ
อ่าไหนดีคะ
ขอสีม่วงคืออะไรนะคะ
สีม่วงองุ่นไม่มีค่ะ
อ้าว เหลืออะไรบ้างคะ
แต่อันนี้ไม่มีค่ะก็เหลืออันที่หนูบอกไว้
อ่ะพีชก็ได้ค่ะพีช
ค่ะ
ก็ทำฟรีด้วยนะคะ
ขอพีชด้วยเหรอคะ
พีชแล้วก็เอาอะไรอีกไหมจะไปให้อีกคนนึง
ไม่เอาแล้วค่ะ มาเสิร์ฟได้เลยค่ะ
โอเคพาร์ทเอามานี่ก่อนนะนะไม่งั้นเดี๋ยวเจ๊ทำ
เดี๋ยวมาตักไอติมให้
อ่ะ
นี่ละจ้าพัดอยากเอาอันนี้จ้ะ
เดี๋ยวอันนี้เป็น
นี่พัดไม่กลัวแล้ว
นี่เป็นวาฟเฟิลนะคะ อ่ะกินได้เลย ไอติมก็หมดแล้ว เด็กกินไปหมดแล้ว เด็กเหนื่อยไหม
เด็กสนุกไหม
ชอบเปล่าที่นี่ชอบเปล่า วันนี้เราชอบไหมคะมาที่นี่ Wheelie Wheelie Cafe ใช่ไหมชอบอะไร ชอบไถจักรยาน ชอบไถสกูตเตอร์ไหม
จักรยาน
ชอบอะไรบ้าง ชอบอะไรบ้างวันนี้
ชอบเล่นตรงที่มีขายไอติม
ชอบมีขายไอติมแล้วก็ชอบสไลด์ด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็ชอบลานสเก็ตด้วยใช่ไหม
ชอบปีนป่ายด้วย
โอเค ไอติมก็อร่อยเนาะ ใช่ วันนี้ชอบมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว
บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย